อ่ะ ให้โอกาสรอสิบวิ หมดเวลา โอ้โห เมื่อวานนี้ใส่มาอย่างมั่นใจเต็มเหนียวก่อนแข่ง โอ้โห บอกเลยว่าชนะสี่ชนะสาม ทุย Manchester United ศูนย์ everton หนึ่ง ถามจริงครับทุกคนเราจะเริ่มคุยกันตรงไหนดีกันสภาพแบบนี้ ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะ แต่ผมเตือนไว้แล้วนะเมื่อวานนี้เหมือนกัน ต่อให้มีความมั่นใจก็เถอะ บอกว่าโอ้โหฟันอย่างไม่กลัวใครเลย สามศูนย์ สี่ศูนย์ ยอมรับความจริงครับ ว่าตอนนี้ต้องตื่นจากฝันแล้วครับ เพราะสโมสรเราเจอปัญหาใหญ่ระดับวิกฤตแน่นอน บอกตรงๆนะ ผมว่าพวกนักแสดง ลงมาเตะบอลยังจะดีกว่าดูนักเตะชุดนี้อีก อย่างน้อยเนี่ยผลพวกนั้นเขายังจะมีจังหวะจะโคนรู้จักวิธีคำหาเป้า หาประตูจนเจอ แต่นักเตะแมนยูวันนี้ โอ้โห จะเอาคำอะไรมาเปรียบเทียบดี สำหรับคนที่กำลังหาแพะรับบาปนะ วันนี้ไม่ต้องแย่งกันครับ ห่วยแตกกันทั้งทีมอ่ะลืมไปเลย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลนะครับ วันนี้เราต้องมาคุยความจริงที่เจ็บปวดกันนะทุกคนนะ เกมนี้มันคือเกมที่ต้องชนะ เราเล่นในบ้านเราเจอ everton โหด้วยความเคารพครับ everton ควรชนะเกมนี้จริงๆ เผลอๆ ถ้าพวกเขามีครบ สิบเอ็ด คนแล้วอาจโดนคาบ้าน สี่ศูนย์ ด้วยซ้ำ และนี่ก็คือฟอร์มการเล่นที่ห่วยแตกที่สุดในฤดูกาล เรากำลังดิ่งลงเหวครับทุกคน จากฟอเรสต์มาสเปอร์จนมาถึงนัดนี้ อย่าบอกเลยว่าเรากำลังพัฒนาหรือว่ามาถูกทางแล้ว เพราะว่าเรากำลังนับถอยหลังลงคลอง ความพ่ายแพ้ต่อ everton ในโอลด์แทฟฟอร์ดนัดนี้มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของเราที่เราสร้างสมมามันทำลายทั้งสถิติไม่แพ้ใคร มันทำลายทั้งความหวัง top five ของเราจนพังทลาย นักเตะก็เหมือนกับพวกที่ขี้เกียจสลังยาวสวมวิญญาณศิลปิน เดินเล่นกันชิวๆ ทั้งที่สถานการณ์มันวิกฤต มึงไม่รู้กันหรือไง สำหรับแฟนบอลที่เสียเงินเข้าไปดูในสนาม บอกตรง ทุกคนควรได้รับเงินคืนครับ เพราะฟอร์มแบบนี้มันคือความอัปยศของสโมสร Manchester United ปัญหาเดิมๆที่เราแก้ไม่ตกมาเป็นชาติ คือการเจอกับทีมรับลึกหรือว่า low back ครับ วันนี้รูเบน อโมริมพลาดมหันต์ครับ เขาบ้าจี้เล่นเซนเตอร์แบ็กสามตัวตลอด เก้าสิบ นาที ทั้งที่คู่แข่งเหลือ สิบ คน คุณจะเล่นหลังสามไปเพื่ออะไรในเมื่อเขาลงไปอุดในแดนหมดแล้ว สิ่งที่น่าตลกก็คือเวลาเบนยามินเชสโก้อยู่ มึงไม่เคย cross บอล แต่วันนี้เราพยายาม cross บอลเข้าไปในเขตโทษแบบไม่ลืมหูลืมตา โยนเข้าไปเป็น ยี่สิบ นาที ทั้งที่เราไม่มีกองหน้าตัวเป้าอาชีพอยู่ในสนามเลย everton ฉลาดมากนะครับเกมนี้บีบให้เราออกปีก แล้วเราก็เดินตามเกมเขาเหมือนแกะที่เชื่องเชื่องอ่ะ โยนเข้าไปสิ ไมเคิลคีน ทาลอฟกี้ พวกนี้กินนี่หมด แทนที่เราจะเล่นบอลสั้น วิ่งตามช่องเพื่อเจาะรถบัสเหมือนที่แมนซิตี้หรือว่าอาร์เซนอลเขาทำเปล่าครับ เราเลือกวิธีขี้ขลาดโดยการโยน bomb เข้าไป และประเด็นเรื่องกองหน้าทำไมทีมเราถึงมีเบนจามินเชชโกเป็นกองหน้าอยู่คนเดียว วันนี้ไม่มีชื่อชิโนโอบีมาตินบนม้านั่งสำรอง โจชัวเซิร์กเซ่ก็ดูสนิมเกาะแบบสุดๆ เหมือนคนที่เพิ่งมา pre-season กลายเป็นว่าพอคู่แข่งเหลือ สิบ คน เราไม่มีกองหน้าให้เปลี่ยนลงไปแก้เกม นี่มันการวางแผนประเภทไหนกันครับ ใครที่ยังฝันหวานว่าคู่กลางอย่างบรูโน่คาเซมิโร่มันจะ work ตื่นครับ มันไม่ work และ และมันจะไม่ work โดยเฉพาะการเจอกับทีมที่รับลึกแบบนี้ เพราะสองคนนี้ไม่มีความสามารถในการจ่ายบอลทะลุช่องในพื้นที่แคบๆได้ดีพอ แต่จะโทษนักเตะอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ เราต้องมาพูดถึงผู้จัดการทีมรูเบน อโมริมกันบ้าง อโมริมยึดติดกับระบบ สาม สี่ สาม ของเขามากเกินไป วันนี้เขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ยืดหยุ่น พอเจอสถานการณ์ สิบ คน แทนที่จะกล้าถอดกองหลังเติมตัวรุก เขากลับไม่กล้าเสี่ยง ซึ่งเขาต้องรับความวิจารณ์นี้ไปเต็มๆสำหรับผมนะ แต่ลึกๆแล้วนี่มันก็คือหนังม้วนเดิมครับทุกคนโอเล่กุนาโซชา ราฟ รังนิก เอริกเทนฮาก และตอนนี้คือรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมที่เข้ามา แต่เจอปัญหาเดิมๆ นักเตะชุดเดิมๆ วัฒนธรรมองค์กรเน่าๆแบบเดิม เจ้าของทีมอย่างอีนีออสก็ไม่ต่างอะไรกับเกลเซอร์ครับ เน้นเรื่องการตลาด จะสร้างสนามใหม่ จะจัดคอนเสิร์ตโคเพ จะขายเสื้อย้อนยุค แต่เรื่องฟุตบอลในสนามพวกเขาก็ไม่ได้กล้าล้างบางจริงๆหรอก ไหนผู้บริหารพยายามจะต่อสัญญากับกาเซมิโร่ เก็บแม็กควายไว้นี่คือสัญญาณที่บอกว่าเราจะไม่มีวันกลับมาได้ตราบใดที่ยังไม่รื้อระบบทิ้งทั้งหมด หลังจบเกมอโมริมออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหงุดหงิดมาก เขาบอกว่านักเตะขาดความเข้มข้น ขาดความเข้าใจในเกม และการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายแย่มาก สิ่งที่เขาพูดแปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คือนักเตะชุดนี้ ไอ คิว ฟุตบอลต่ำและใจไม่สู้ครับ บอกตรงๆเลยนะ ตอนนี้ผมเดาไม่ออกเลยว่านัดหน้าเราจะชนะหรือแพ้ เรากลายเป็นทีมผีเข้าผีออก บทจะดีก็ดีใจหาย บทจะร้ายก็เล่นเหมือนทีมหนีตกชั้น คำถามเดียวที่เหลืออยู่ในหัวผมตอนนี้ก็คือเราต้องรอให้เกิดผลการแข่งขันแบบอัปยศแบบนี้อีกกี่ครั้ง ก่อนที่เจ้าของทีมจะกล้ายอมรับความจริง แล้วก็รื้อทีมใหม่จริงๆกันสักที แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ ใครคือคนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุด อโมริมที่อีโก้จัด บรูโน่ที่เล่นผิดตำแหน่ง หรือบอร์ดบริหารที่ไม่ยอมซื้อกองหน้าเพิ่ม คอมเมนต์มาระบายความอัดอั้นตันใจของทุกคนได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ฟุตบอลที่กระชับตรงไปตรงมาและก็เดือดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้กับช่องอยากแพร่มฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทำใจให้ชินกับความห่วยแตกนี้ซะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ